มา
พูดเลยจะฆ่าพี่นพ
โอ้ยโหโหโห
แค้นมาก
โอ้ยพูดแล้ว
ไป
ไอฟิวเป็นไอฟิวเป็น
โหวตพี่นพทั้งเกม
ก็ทันแล้วพี่
สวย พี่นพเจอกัน
ทำไมเนี่ย
ไปหาพี่นพกันเถอะ
ไปด้วย
มีเป๊ปซี่ what the ไอ้นี่ดีด้า ไม่จริง
ดีด้า
เห็นไหมดูดีสายก่อน
ดีด้าไอ้ฟิวงานศพดีด้าที่ไหนนะ
กูเจอที่ห้องเก็บอะไรไม่รู้อ่ะห้องเก็บเรื่องเหลืองใหญ่ๆเลยไม่รู้อ่ะ
ห้องเก็บเหลืองๆใหญ่ๆตรงบริเวณไหน
ขวาสุดเลยมั้งขวาสุดขวาล่างสุด
อ๋อไอ ห้องเก็บของใช่ไหมขวายาน
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นที่เก็บของเนี่ยมีสินค้าแพ็คเยอะที่อยู่ใต้ห้องน้ำตอนนั้นน่ะ
โวยฟิวเลยโวยฟิวเลย
โอเคจัดไป
โอ้ยฟิวเหรอ
เอาไม่รู้เขามาโหวตอ่ะ เดี๋ยวมึงโหวตตามมันไม่อะไร ไอ้เหี้ยโหวตไอ้ฟิวตามไอ้เหี้ย เดฟิวก็บินหลอกโอ้ยเหี้ยเกินครึ่งแล้ว ไอ้ฟิวบินแน่ไอ้ฟิวบินแน่ด้านไงโอ้โห โหวตเหี้ยกันเนี่ย
ไอ้ทำไม่ฟิว
ไอ้ฟิวเลยเนาะ
เพราะว่าผมเป็นคนดีนะ
น้อง
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวทำไม
พี่นพมันยุพี่นพมันยุพี่ที่พี่นพเลย
จริง เฮ้ย
ไอ้นพอุ้ย
เฮ้ย
พี่อ้วน
หลี่สัตว์
กอร์ดอนแรมซี่โดนโหวตไปแล้วเฮียแม่งโหวตกอร์ดอนแรมซี่กูสัตว์ เฮีย
ใครกินอะไรอ่ะ
ไม่เอา
ไอ้โมทำไมอยู่นี่อ่ะ
เอ้าก็จับหูฟังอยู่เป็นไร
ตอบแชทอยู่หรือเปล่า
ตอบไปแล้วเขานอนแล้ว
เลยแม็ก
ปิดแต่ตามพ่อ
ลี่งงทำไมลี่มี quest เดียว ลี่มี quest เดียวว่า
จริงไหม
คนเดียวเลยนะ
มี quest เต็มห้องเลย
ลี่มี quest เดียว มีแค่ meeting room
อันนี้ทำไงอ่ะ quest เนี่ย
อ๋อ
มันเป็นยังไงพี่
มันเป็นวงกลมวงกลมแล้วก็เขียนเลข7แล้วให้ไอ้เลื่อนลง
เยี่ยมไปถึงคุณเลย
ไม่รู้เหมือนกันอ้าวเฮ้ย
ไอ้กะลีกะลีไม่ เมื่อกี้กะลียังเดินจะเดินผ่านกูอยู่เลยเฮียตายไปแล้ว
กะลีไปแล้วนะบ๊ายบาย
พี่นพพี่นพโวยพี่นพเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะไม่สืบจริงเหรอกะลีตายทั้งคนเลยนะ
ไม่รู้อะไรเลยกำลังหมุนตัวเซฟอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็ไม่รู้เลยกูวิ่งสวนกับกะหรี่แป๊บเดียวเองอะแล้วก็วิ่งสวนเจ้าเกตไปอีกคนนึง
เก็ตอยู่กับแมวอ่ะ
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะเกี่ยวกับน้อง
เฮ้ยกะหรี่ดี ตายแล้วก็หยุดสิวะ
อ๋อเหรอ
พี่วานเลยโหวตที่พี่วานเลยนี่ไง
อุ้ยผูดิมโบยมั่วจังเนาะ
อ้าวมาเก็บปกป้องอ่ะไอ้เก็บปกป้องแล้วไอ้เก็บปกป้องแล้วเห็นไหม
ไม่แต่มันโบยมั่วเกินไงเดี๋ยวมันไม่ใช่ขึ้นมาเราจะเสียคนบริสุทธิ์ไปอีกเลย
คลิปก่อนก็ได้
ทั้งวันนุ้ย
โอ้ยเกส
เฮ้ยเกต
เด็กเฮียจริง
ๆเกตทั้งหมดเกตอ่ะ
เฮ้ย
หน้าโหวตอีกสองสามคน
ตาม
น้ำไปแล้ว
หายไปไหนวะ
เกี่ยว
ไม่เว้ยดีด้าพี่ดูได้ทำไงค้างแล้วก็หมุนจึ๊ดหมุนไปทางตามเลขอะ แบบว่า
ไม่ตอนแรกที่ด้าทำอ่ะมันขึ้นเลข7ก็หมุนไป7รอบแล้วไปอยู่ที่เลข7เหมือนเดิมมันถึงจะขึ้นเลขใหม่
อันนี้ของพี่มันหมุนเลยมันแล้วมันหมุนซ้ายดีด้าก็ต้องหมุนซ้ายให้ไปตรงเลข4แล้วก็ไปหยุดตรงเลข4อ่ะมันก็จะไปต่อไปเลย
อ๋อแสดงว่าแค่ตรงเลขร้อยวิวไม่
ใช่ใช่ตรงเลข
ไม่เราต้องหมุนตามจำนวนนั้น
สวยเลย
ใครเดินตามกู
น้องชายแท็กมือหน่อยสิ
ไอเด็กอ้วนคอดำ
เพื่อน
โอ้โอ้ยว่าฟอร์เกตกันไปหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนี่แม้ว่าเด็กว่าคอดำอ่ะเฮ้ย
ยังไง
ว่าฟอร์เกตกันไปหรือเปล่าน้องชายพี่เลยนะเว้ย
ตัวฆ่าแป๊บเดียวเอง
ฟอร์เกตน้องชายพี่เลยนะเว้ยเย้
พี่รู้ไหมความแค้นจากไอเกตอะตาหน้าถ้าเป็นฆาตกรจะฆ่าไอเกตแต่ก่อนรู้ พี่คิดดูตอนแรกไปจับแมวใช่ไหมแมวมันตนใช่ไหมเพิ่งกดออกเพิ่งกดลงมาจากไอ้นั่นน่ะให้เลือกแมปกดปุ๊บไอเกตฆ่าเลย
ไม่ทันได้เดินเฮียเกตหลายรอบเลยเฮียเกตอะชอบฆ่าแบบเดินผ่านแล้วฆ่าแล้วก็มุดท่อไปเลย
คุณนี้แน่เลย
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนด้วยเกต เดี๋ยวน้องชาย เกต
โยกพี่นั้น
กะลี่
เกต
ห้องน้ำตอนนั้นเรียกว่าไงครับ
โยเกต
ตอนนั้นไม่เรียกว่าครับ
เกต
นั้นนะฮะโย
มีอะไรน้อง
นั้นไหน
เฮ้ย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 
นี่นั้นเรียกว่าไงครับไหม เดี๋ยวเธอ
ใครมันทักเรา
เกตทำอะไรอ่ะ
เก็บหนังสือ
เนี่ย
โอเคโอเค ว่าไป โอเค
เท่ฉันเนี่ย
โอเค
พี่นัทก็เท่นะพี่นัท
ไม่พูดเลยละกัน
พี่นัทรู้เรื่องเลยไหม
รู้เรื่องสุดยอด
ดีด้าพิมพ์ไหนไปแล้วเนี่ย
จริงเลย
พี่โมเป็น
ตอนนี้ว่า
ดีด้า
ไม่นี่พี่นัทก็ยืนอยู่เลย
โอเคดีละโอเค
ไอ้โมเองทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ยืนเฝ้าเองกลัวมีคนจะมาฆ่ามึงยิงหัวกู
ชื่ออะไร
อีกะลี่ อิสระเลว เออฆ่าแล้วน้องลี่ยืนอยู่ข้างๆน้องลี่มาดูเจอพอดีเลยไอ้โมแบบลงมือเพิ่งลงมือฆ่าเดินแบบพอดีเลย
ตอนแรกกำลังยืนนี่อยู่เพื่อนอะไร กลับมาดูพี่นัทอยู่เว้ยแล้วเดินแบบเดินไปเดินมาไม่ไหวโมโหก็เลยแบบข้ามไปเลย
ไอ้โมมึงเป็นฆาตกร
ไม่เรียกว่าไงค่ะ
มึงเป็นฆาตกรมึงไปยืนตรงนั้นหาพ่อมึงเหรอนั่นมันจุดทำ quest ของคนไอ้เหี้ย
อ้าวก็ทำ quest อยู่ไง
โอ้
เหี้ยดิ
เหมือนที่อยู่บนหัวพี่นพเลย
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
อาดิกาโต
อยากเป็นยังเลยอ่ะ
เนี่ย
เพื่อนไปไหนมาเพื่อนแก
ไม่ได้
เชี่ยดีด้าตายคนแรก
ดีด้าตายเลยเนี่ยเธอดีด้าต้องโดนเพ่งเล็งเลยไอ้เหี้ย
โดนฆ่าดีเลยวะ
ไอ้เหี้ยดีด้าตายแล้วเหรอ
ใครแกดีด้าวะ
ใคร
ตายซะทีด้า
พี่แมวพี่แมว
หรือว่าจะเป็นคดีนี้แมวแมวงั้นเหรอ
แมวอะไรวะ
เห็นพี่นัทกับฟิวอยู่ด้วยกันไม่มีไร
ใช่พี่ฟิวปีนได้พี่รู้สึกได้เลยว่าคดีนี้แมวจะต้องเป็นคนเราบริจาคแน่นอนแล้วครับ
อุ้ยเล่นอะไรวะ
ยืนทำ quest อยู่เลย
เอาเหรอ <coughs> แต่เมื่อกี้เดินมาก็เจอแมวนะแต่ว่ามันตายที่ไหนอะ
โฟเกตหรือเปล่าไม่เห็นโฟเกตเลย
ตายไหนวะ
อยู่นั้นผม
ตายตรงนั้นเนี่ย
ไฟเยอะ
ห้องสนุกอะ
ห้องสนุก
Yes sir
แบบนี้ห้องสนุกตรงไหนวะ
ขวาตรงห้องน้ำ
ใกล้ๆห้องน้ำ
ห้องน้ำตะนัน
ตะนันอะ
ตายในห้องนั้นเลยยังไม่น่าใช่แมวแล้วแมวอยู่ซ้ายล่างแมวอยู่
ห้องน้ำตานัน
ตอนแรกหนูทำ
ไอฟิวขึ้นไปตรงข้างบนห้องโหวต
ตอนกูเกิดมา
เจ้าผมมี quest เดียวเว้ยพี่นัท
ใช่เหรอวะ
จบเลยขึ้นมาด้านบนไอ้หยิบการ์ดออกมา
ไอ้นี่ไอฟิวที่มันให้ไปเนี่ยดับแบบว่าดับไฟดับอะไร
ดับไฟอะไรเงี้ยมุดท่ออะไรเงี้ย
ไม่อ๋อ
ตอนแรมซี่เนี่ยเปลี่ยนอาชีพ
หรือว่าจะเป็นไอฟิววะชอบฆ่าดีด้า
เปลี่ยนแล้วเฮ้ย
คดีนี้เนี่ย
เป็นวัยรุ่นปารีสแล้วดูดิ
วัยรุ่นปารีสเนี่ย
ไม่มาฆ่าดีด้าวะฟิวพี่ขอถามเลย
จริงเพราะอะไร
ไม่สมควรอยู่ดีด้า
โอเคหมดเลย
ว่าพี่จะอะไรเปล่า
ไอโมกูรู้นะว่ามึงโหวตใคร
หนูโหวตหนูโหวตพี่ฟิวต่างหาก
ไม่จริงอ่ะ
รอดูเลย
ไม่จริงไอ้กะหรี่ดิ
ไอฟิวโหวต
กดเดี๋ยว
โอเคโอเค
นี่ไงโหวต
ใครโหวตไอฟิวโคตรเยอะเลยวะเฮีย เฮ้ยตอนไอฟิวอ่ะใครโหวตตัวเองฟิวโหวตตัวเองทำเฮียอะไร ไอฟิวเขาไม่โหวตตัวเองก็ไม่บินนะแท้เฮียโหวตทำไม
อ้าวพี่ฟิวตายเหรอ
ไอฟิวโหวตตัวเองอันนึงอีกเสียงนึงแล้วก็เลยบินไปเลย
เอกชันเอกชัน
เอกชันเฮีย
คนตายด้วยคนตาย
ก็เดียเลย โอ้ย
เขาเลย
เขาไม่รักเตี้ย
กูยังเดินไม่ถึง quest สักทีเลย
ว่าไอเกตว่ะ
ทำไมถึงเป็นเกตวะ
ผมอยู่กับลี่
หรือว่าคดี
ไอเกตมันชอบฆ่าดีด้าจำได้ที่เกตชอบฆ่าดีด้าได้เนี่ยดีด้าก็บอกว่า
จำได้
ถ้าพี่เป็นนะพี่จะฆ่าคนแรกเลยฟอร์เกต
ไอเกตก็เลยบาดเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ไอเกตก็เป็นอีกตาหนึ่งไงหรือว่าไม่ใช่เว้ยไอเกตมันใส่เอ้ยไอเกตเองใส่หัวยูนิคอร์นเหมือนกับพี่นี่หว่าแสดงไม่ใช่แล้ว
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้แค่นี้
เนี่ย
เออ
แค่นี้
แต่พี่นพคนละเข่าไก่เกณฑ์นะ
โอ้
โอ้ยพี่ข่าวอะไร
อ่ะเขาอูดเขาอูด
อ๋อแต่เกตข่าวควาย
ป่า
เอาไงอะ
โอ้ว่าน้องแรงไปหรือเปล่า
โอเค
ว่าน้องแรงว่า
โอเคไปเลย
โอเค skip
skip skip
วิแล้วไม่มีใครโหวตผม
ไอ้โมเกือบบินแล้วอ่ะไอ้โมเกือบบินแล้วอีกเสียงเดียวนะ
ใครกับบินอ่ะใครอ่ะ
มึงอะแหละมึงกับบินแล้วอีกเสียงเดียวเมื่อกี้
อ๋อ
เออ
โอ้เนอะเหลือเพื่อน
มีสาวคีแม่หน่อยเลยพี่น้อง
กูได้ยาไปแล้ว
อีโมไอสัตว์อย่าตามกูมาอีกะลีอีกะลีอย่า
พี่ได้คนไทยพากูหน่อย
ไม่ได้เป็นไปด้วยยังทำ quest นี่ไม่เป็นเลยไหนพี่นัทหนูเจอตรงเนี้ยนะ
ต่อ
เนี้ยเลย
ได้ไหม
นอนเลยพี่น้องเป็น
ยากจัง
ฟิวอ่านข้อความดิอ่านข้อความสิ
เฮ้ย
โอ้
ดูบ้า
ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไรอ่ะ
น้องอะไรลูก
น้องเป็นไรเนี่ย
เออ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ เงา
ทุกคนเลยดิทุกคน
อ๋อ
แกดิ
อ๋อ
ทุกคนแกเดียว
นันโถ
กูรู้ตัวคนร้ายแล้วกูรู้ตัวคนร้ายแล้วเหี้ยเกตจริงด้วยสัส เคยเกตเลย
จริงเหรอเนี่ย
เคยเกตมันมูท่อเหี้ยตรงนั้นน่ะกูเห็นคาตาเลยที่กูร้องที่น่ะเคยเกตด้วยเหี้ยไอ้สัสกูว่าอะไรได้เลย
เรียบร้อยอ่ะ
มันหัวไว้
หัวไง
เหี้ยมันตัวปลอมไอ้เกตเดี๋ยวเหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ในความบนหัวเลย
เหี้ยเกต
มีหน้าหนาวเห็นยูนิคอร์นบนหัวไหมไอ้เหี้ย
เกมท่อเหี้ย โคตรเลย
อยู่ดีแม่งก็ร้องดังเลยสัส
เหี้ยเกตไอ้สัส
อะไร
ดูวิวดิคนวิว
เฮ้ย เฮ้ย
ภาพสื่อความ
โอ้ยเรียบร้อย โดนขัง โดนขังแล้ว
ว้าย ก็รอ พี่นกลงมา รอพี่นกลงมาข้างล่างอ่ะไปดูโซ่บ้า
กูไปซ่อนศพไอ้ภูแล้วไอ้ภูวิ่งตามนะ
ว่าแล้ว ไม่พี่ ไม่ได้สงสัยเลยไม่ก็คิดว่าแบบไอ้นี่เห็นไอ้นี่ไง
ไอ้เกตนะเพิ่งจะได้ลงข้าวเยอะลง
ไอ้เกตชอบฆ่าดีด้าก่อนคนนี้อ่ะ
I'ma make this time go Rolex. I'ma make this time go Rolex. Listen right here, little mama, you bad. The way I make it feel like you just got the bag. That Benny and that Gucci, you know that I am. I ain't tryna brag.